รวยรวยกว่ารวย
2,640 บาท ลุงโลกคอยอยู่บ้าน
เอาเลยมาตั้งนานเลย เขาเห็นนานแล้ว
มึงจะไปไหนไปบ้านไปแบบนั้น
ลืม แล้วก็จดไว้ให้นี่ต้ม
ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ที่ถ่ายทอดสดมาให้ ในกลุ่มเพื่อนนะครับ หรือกัลยาณมิตรได้ดูกัน นะครับ ในพื้นที่บริเวณศาลปู่ตานะครับ ที่เขาอ่างฤาไน นะครับ ก็หลายท่านนะครับ อยากมานะครับ แต่ก็ยังไม่ได้มา เดี๋ยวเราค่อยมาร่วมกันอีกทีหนึ่งนะครับ ขณะนี้ก็เป็นการกำลังสร้างศาลเพิ่มเติมนะครับ ตามที่ หลายท่าน นะครับ ได้มาขอพรปู่ตา ไว้เมื่องวดที่แล้วนะครับ ก็เกิดความสมความมุ่งมั่นปรารถนา นะครับ ก็ได้บนบานเอาไว้ จากศาลเล็กๆนะครับ ที่ก่อกำเนิดเกิดขึ้นมานะครับ ที่ทำเอาไว้ ก็ บวงสรวงไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับ ครับ ก็ เกิดเป็นโชคเป็นลาภขึ้นมา เกิดปาฏิหาริย์นะครับ ตามที่ หลายๆท่านได้ข่าวกันมานะครับ ก็ เมื่อมีการบนบานศาลกล่าวเอาไว้ว่า ถ้าถูกแล้วมีโชคมีลาภนะครับ ก็จะมาสร้างศาลให้ท่านใหม่ นะครับ บัดนี้ก็ สมปรารถนานะครับ ตามที่ ได้อธิษฐานจิตเอาไว้ นะครับ ก็เลยต้องมาทำให้นะครับ เกิดมีทำการแก้บนนะครับ นี่ครับคือบริเวณนะครับ จากศาลเล็กๆนะครับ ที่ก่อขึ้นมาในครั้งแรก นะครับ ก็จะเป็นศาลที่ใหญ่ กว้าง 6 ศอกนะครับ ยาว 8 ศอก นะครับ ตามตำราที่ปู่ท่าน นะครับ ได้บอกเอาไว้กับลูกศิษย์ลูกหา นะครับ ก็ได้มาทำให้ ตามที่ตั้งสัจจะอธิษฐานเอาไว้นะครับ ที่อ่างลือในนะครับ ท่าตะเกียบนะครับ หมู่บ้านเทพประทานพร นะครับ ก็ ชาวบ้านได้ร่วมมือกัน มาทำถวายปู่ตาท่านนะครับ ให้ใหญ่กว่าเดิมนะครับ เพราะว่าบริวารท่านเยอะ นะครับ ก็เลยต้องมาทำให้ใหญ่ขึ้น นะครับ ตอนแรกว่า จะใช้ไม้นะครับ พอดีมีผู้ใจบุญหลายท่านนะครับ ซึ่งมีโชคมีลาภจากงวดที่แล้ว นะครับ ร่วมมือกันนะครับ ออกปัจจัยมา บางคนก็ออกเสา บางคนก็ออกเหล็กมา บางคนก็ออกเป็นกระเบื้องหลังคานะครับ ตาม ได้ข่าวนะครับ ผมก็เพิ่งจะมาถึงเมื่อคืนนี้ แต่วันนี้มานั่งคุยกันก็เขาซื้อของมาเตรียมรอแล้ว นะครับ รอให้ผมมาดูเพื่อที่จะเอาฤกษ์เอาชัยในการที่จะทำ นะครับ ตามที่หลายคนอธิษฐานจิตเอาไว้ก็ได้ข่าวว่าได้กันเยอะนะครับงวดที่แล้วทั้ง242 2425นะครับ ทั้งบนทั้งล่าง นะครับ เขาก็ได้กันเยอะ ก็เลยมาทำกันนะครับ ซึ่งงบประมาณดูก็ เยอะพอสมควรนะครับ ตามคำกล่าวที่ถามชาวบ้านมาเป็นตำนานนะครับ เป็นตำนานนะครับ สวัสดีนะครับ คุณพี่ คุณเจห่วงนะครับ คุณยายอยู่กับยายมาตั้งแต่เล็ก คุณพี่ห่วงใจดีนะครับ เดี๋ยวจะได้มาร่วมกันนะครับแม่ห่วงนะ ได้มาร่วมกัน นะครับ สวัสดีครับคุณน้อยโสโสมนะครับ นี่นะครับ คือชุดที่บวงสรวงเมื่อครั้งที่แล้วนะครับ เป็นชุดบวงสรวงครั้งที่แล้วที่มาบวงสรวงถวายนะครับ ที่ได้โชคได้ลาภกันไป งวดก่อนนั้นได้23งวดที่แล้วทั้ง24 25นะครับ ก็เลยมาบวงสรวงถวายไป นะครับ นี่คือกลุ่มชาวบ้านมาร่วมแรงร่วมใจ นะครับ อันนี้คือเจ้าของที่นะครับ นะคุณลุงเจ้าของที่นะครับ ที่เป็นเจ้าของที่ที่เรายกศาลปู่ตา อยู่ในสวนยางนะครับ ข้างคลอง ข้างๆนี้จะเป็นคลองนะครับ เป็นคลองนะครับ เป็นจุดที่พญานาคท่านอยู่นะครับ แล้วก็ข้างหลังนู้นจะเป็นวังนะครับ เป็นเขตพื้นที่วังพญานาค นะครับ ตรงนี้จะมีตำนานนะครับ ตามที่ชาวบ้านเล่าให้ฟังนะครับ หลายท่านถามมาว่าทำไมถึงก่อเกิดนะครับ เป็นตำนานตรงนี้ทำให้เราได้มา ตั้งศาลนะครับ หรือมาสร้างศาลถวายปู่ตาที่ตรงนี้ นะครับพอดีผมสัมภาษณ์ชาวบ้านแล้ว เขาพูดกันไม่ค่อยเป็นนะครับ มันคือในกลุ่มเราที่อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นกลุ่ม ต่างภาษานะครับ หลายภาษา มีทั้งสวยทั้งเขมร นะครับ เพราะฉะนั้นการสร้างก็ โดยความเชื่อนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แล้วเมื่อสัมภาษณ์แล้ว เขาไม่สามารถที่จะพูดเป็นภาษาออกมาโดยชัดเจนกลัวจะฟังไม่ออก นะครับ ผมขออธิบายให้ฟังโดยคร่าวๆนะครับ นะครับก็คือ เมื่อประมาณสักกี่ปี ที่ขุดเนี่ยเมื่อปีประมาณปีไหน
โอ้นานแล้วหลายปีแล้ว
ไหน
พศอะไรอ่ะ
จำไงจำไม่ได้
<laughs> ประมาณสักกี่ปีได้ที่ขุด ที่ว่าขุดเจอ
น่าจะ 2540 อะไรประมาณ
ใช่ไหมก็คือนานมาแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่ตั้งแต่ลูกหนูยังไม่เกิดนะไอ้คนนั้นมาหาหนู
ขุดคลองตรงเนี้ยหลังเราออกมาแล้วนะออกมาเนี่ยมันพศ2543นะ
ใช่ออกมา 2535
34
35
แต่ว่าเขามาขุดตอนเขามาอยู่นี่แล้ว
มันประมาณ 2540 ขุดเนี่ย
ไม่ใช่ ไอ้ที่ลอกขุดตรงเนี้ยผมย้ายออกมาแล้วนะ
ก็นั่นแหละย้ายมาแล้วย้ายมาปี 35แล้วปีประมาณ 40นี่แหละขุดคลองนี่
พศ
มาปีประมาณ 4-5 ปี
40
บอกมาเขาก็ขุดคลองเฮ็ดหน้าใหม่
ไอ้ลูกมันเกิด42
นุกเคยดัง
ก็อยู่ประมาณนั้นคนนั้นมาจีบโซ่อะเกิดแล้วนี่
มันอยู่ประมาณ
คนนั้นมาจีบโซ่น่ะ
ไม่เกินหรอก
คนนั้นมาจีบโซ่มัน39ไอ้ลูกได้อายุ20เขียวว่า39
เขาเขียนไว้หน้าผายไม่เห็นบ่
ป้ายก็อยู่หน้าผายอ่ะ ไปอ่านดูป้ายเลยป้ายก็อยู่หน้าผายนั่นน่ะ
เขาขุดลอกคลองพศ39
39อ่ะ
หน้าผาย
ครับ
39
แล้ว
ป้ายแน่นอนแต่ว่าไอ้ที่เขาลอกเนี่ยมันจะหลังไอ้นั่นประมาณ2 ปี
หลังฝาย
หลังฝายประมาณ2 ปี
มันสร้างฝายก่อนแล้วค่อยมาลอกทีหลัง
สร้างฝายก่อนแล้วก็ลอกทีหลัง
อ่า
ไม่เกิน40หรือ41
ใช่แหละใช่
อยู่ประมาณเนี้ย
น่าจะ20 กว่าปีแล้ว
ขอถามทางผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ ว่าเมื่อขุดขึ้นมาแล้ว ได้พบเจอในสิ่งใดบ้างนะครับอันนี้เพื่อเป็น
ทั้งกำไลทั้งมีดทั้ง กระเบื้องถ้วยของเก่าเยอะแยะเลย แต่ไม่รู้ใครต่อใครเอาไปกันแย่งกันเอาไปมากมายเลยตอนนั้นอ่ะ
ครับ
พอมันหลายปีจะไปตามเอาตรงไหนก็เจ้าหน้าที่ก็เอาไป
ครับผม
นั่นแหละ ของอ่ะมันเยอะอยู่ เจ้าหน้าที่ก็เอาไปด้วยไม่รู้เป็นหน่วยงานไหนก็ไม่รู้เขาอ้างว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่ เขาไม่ได้แสดงบัตรให้เราเห็น
ครับผม
ก็ไม่รู้
ก็คือนั้นในส่วนหนึ่งนะครับ และอีกส่วนหนึ่งที่ว่าขุดเจอ สมบัติขุดเจอกรุ ขุดเจอ
กระดูกเจอจริง
อ่า
มันอยู่ในอยู่กับกำไลมือกำไลข้อมือ
คนนึงก็ไปเมืองจีนเอา
แต่กระดูกตัวนั้นแต่ตัวชิ้นนั้นนะมันผุแล้วเป็นแป้งแล้ว
คือเป็นตัวคนเลยใช่ไหม
เป็นกระดูกเป็นกระดูก
เป็นกระดูก
กระดูกแขน
ก็คือคงจะเป็นร่างคนที่โดนฝังมา
เป็นร่างคนถูกฝังไว้
ครับผม
ไอ้ตรงที่ขุดกระดูกขึ้นนะมันมีหัวโคก
เป็นหัวโคก
เป็นหัวโคกแล้วก็เขาพังหัวโคกขึ้นมา
ครับผม
แล้วของเก่าตรงนั้นมันขึ้นมาเยอะเลย ทั้ง กระดูกทั้งกำไลทั้งอะไรทั้งมีดทั้งพวกกระเบื้องพวกถ้วยจานอะไรพวกนี้เยอะแยะเลย
ครับผม ก็
แต่คนที่เอาไปก็ทั้งชาวบ้านทั้งเจ้าหน้าที่เขาก็อ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่ใช่จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะเขาไม่ได้แสดงบัตรเนาะ
เป็น ครับ ครับส่วนมากก็คือบางกลุ่มบางคนก็ตามธรรมชาติของชาวบ้านนะครับ ก็อาจจะเกิดความอยากได้โดยธรรมชาติของมนุษย์เนาะ
ของอยากได้อะของมาเอากันไปเยอะแยะ
ก็คือเอาไปนะครับ มัน ก็เป็นธรรมดานะครับ
ไม่กล้ามาด้วย
ถ้าเราเชื่อเรื่องอาถรรพ์นะครับนี่คือเด่นนิดหนึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแต่สิ่งที่ ก่อกำเนิดมานะครับ มันเป็นความจริงที่ชาวบ้านเขาเจอกันมานะครับก็คือขุดแล้วนะครับตามที่ได้นั่งคุยกัน ก็คือเจอเป็นกรุสมบัตินะครับก็จะมีทั้งเหมือนว่าศพคนโบราณที่โดนฝังอยู่ นะครับก็
แต่กำไรส่วนมากจะเป็นทองแดงนะมาก
ครับ ก็จะเป็นเหมือนทองโบราณเนาะ
ของโบราณ
เป็นของโบราณ
สนิมไม่กินอ่ะมันนะ
นะครับก็มีทั้งสร้อยแหวนกำไลสังวาล
ของจะดีมากเลยแหละสนิมไม่กินหรอก
นะครับก็บางทีชาวบ้านมั่งเจ้าหน้าที่ที่เขาแจ้งเข้ามานะครับก็มีเอาไป นะครับทั้งหลายหน่วยงานที่เข้ามาดูก็ได้เอาบางส่วนไปส่วนบางส่วนก็คือชาวบ้านเอาไป นะครับส่วนบางส่วนก็คือ นำฝังไว้บริเวณเดิมนะครับตามที่เขาบอกกล่าวกันมาในเขตพื้นที่ตรงนี้นะครับเขตพื้นที่ดินที่เป็น เนินเป็นโคกบริเวณนี้นะครับที่ตั้งศาลนะครับ ก็เป็นพื้นที่บริเวณที่เขาเขี่ยไว้ที่แมคโครล้วงขึ้นมาแล้วเจอนะครับ ก็เจ้าหน้าที่สั่งห้ามขุดต่อนะครับก็คือ ได้เขี่ยพื้นที่ดิน
สาเหตุที่เจอก็คือแมคโครขยายคลองให้มันกว้าง
ครับ
เมื่อก่อนนี่คลอง คลองเนี่ยมันแคบเก็บน้ำได้น้อย มันเป็นฝายน้ำเป็นฝายน้ำล้น
นี่แหละครับคือที่มาของ ศาลปู่ตานะครับ ที่ก่อกำเนิดเกิดขึ้น นะครับเมื่อชาวบ้านหลายคนนะครับหลายท่านบางคนก็เอาไปโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับเป็นสิ่งของโบราณ นะครับทางเหมือนกับว่าถ้าเราเชื่อเรื่อง ลี้ลับ นะครับก็เหมือนมีเจ้าของ ก็หลายคนที่เอาไปตามที่เป็นที่เขาเล่าให้ฟังนะครับ เพราะว่า ไม่ได้รับอนุญาตในการเอาไปบางคนก็เจ็บไข้ได้ป่วยมั่งบางคนก็ เกิดแรงอาถรรพ์หรือโดนแรงอาถรรพ์จากการที่เอา นะครับสิ่งของพวกนี้ไป นะครับก็แม้กระทั่งว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับที่เอาไป ก็เกิดอุบัติเหตุรถคว่ำนะครับจนต้องเอากลับมาคืน นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ตามตำนานและชาวบ้านที่อยู่ตรงนี้ ก็หลายผู้หลายคนนะครับก็โดนอาถรรพ์จาก สิ่งลี้ลับตรงนี้ที่เอาไปนะครับ ทำให้เจ็บไข้ได้ป่วยบางคนก็รักษาไม่หายบ้างบางคนก็ นะครับเป็นเหตุเพศภัยในหลายสิ่งหลายอย่างที่ก่อเกิดกำเนิดทำให้ชาวบ้านน่ะ พยายามที่จะหาที่มาและหาทางออกว่าจะแก้ไขยังไงนะครับ ก็จนล่วงในการเวลาไปก็นับ10 ปีนะครับก็ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ได้โดย ที่ว่าให้เกิดความชัดเจนขึ้นมาว่าจะต้องทำยังไงนะครับ ก็ พยายามปรึกษากันหลายครั้งหลายหนนะครับแต่ก็ไม่สามารถที่จะ ตกลงกันได้หรือหาทางออกได้เพราะว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับบางท่านก็เชื่อมั่ง บางท่านก็ไม่เชื่อบางท่านก็ เกิดความกลัว ไม่กล้าที่จะเข้ามายุ่งเกี่ยวในพื้นที่บริเวณตรงนี้ นะครับตามตำนานที่เล่ามานะครับก็คือ เป็นอาถรรพ์ลี้ลับนะครับว่าเคยมี ทาง หลายท่านหลายคนนะครับ ร่างทรงก็เข้ามาดูแล้วตามที่ลุงหงาได้เล่าให้ฟังนะครับว่า เคยมีเหตุนะครับ ได้เข้ามา ไม่ว่าจะเป็นทางพระธุดงค์ ก็เคยเข้ามาดูแล้วนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะ มาทานอาถรรพ์ได้นะครับ ก็ในส่วนหนึ่งส่วนการมาทำตรงนี้นะครับ เป็นการร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้านนะครับที่มาทำนะครับไม่ได้หวังว่าจะมาขุดสมบัติหรือประการชั้นใดตามที่ถ้าจะขุดง่ายนิดเดียวนะครับคือเป็นบริเวณเนิน ที่รถแมคโครขุดเอาไว้นะครับก็คือขุดได้เลยนะครับในพื้นที่เขตบริเวณตรงนี้นะครับ เป็นที่ที่มีสมบัติทั้งนั้นนะครับ ที่รถแมคโครได้เขี่ยกลบเอาไว้ แต่ไม่มีใคร นะครับที่จะคิดมาขุดนะครับหรือมา เอาตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ที่มาทำตรงนี้ด้วยธาตุกำเนิดนะครับด้วยความเชื่อของเรา นะครับก็คือเมื่อเราขุดท่านขึ้นมาแล้ว นะครับทำให้ท่านไม่มีที่อยู่ นะครับท่านก็ได้ไปลง นะครับ สิง อีกหลายคนนะครับ ถ้าตามภาษาเขาก็เรียกว่าเหมือนไปลงทรง หรือไปลงประทับหรือลงถ้าตามภาษาเขาเรียกว่าเหมือนไปลงผู้คน ขอสิ่งนู้นสิ่งนี้ขึ้นมานะครับ สุดท้ายก็เลยด้วยธาตุกำเนิดเกิดขึ้นมาความเป็นจริงก็คือ ได้ปรึกษากันนะครับว่า เราจะมาสร้างบ้านให้กับท่าน ก็คือหาที่อยู่ให้กับเขา นะครับเพื่อให้ได้มีที่อยู่ พอเราไปขุดขึ้นมาแล้ว ไร้ซึ่งที่อยู่อาศัยท่านก็ต้องไป หาด้วยนะครับ ว่า เป็นประมาณนี้นะครับ เพราะนั้น ก็จะเป็นโดยความเชื่อส่วนบุคคลนะครับที่จะ มาถ่ายทอดท่านได้ดูหลายท่านถามมาว่า เกิดขึ้นมายังไงนะครับศาลตรงศาลปู่ตานี้เกิดขึ้นมาแล้วเป็นยังไง นะครับมีความศักดิ์สิทธิ์ไหมด้วยความเชื่อของชาวบ้านนะครับตั้งแต่สร้างขึ้นมาเนี่ยความศักดิ์สิทธิ์ เชื่อ 100% นะครับ หลายท่านถามมาว่า ทำไมถึงได้มาสร้างทำไมถึงก่อตั้งแล้วทำไมถึงจากศาลเล็กกลายเป็นศาลใหญ่ นี่นะครับผมก็ได้มาถ่ายทอดสดนะครับหรือมารายงานให้ท่านได้ ชมกันนะครับสำหรับท่านที่อยากจะเข้ามานะครับกราบไหว้ขอพรและสักการะบูชาเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เข้ามาได้นะครับที่หมู่บ้านเทพประทานพรนะครับ เป็นศาลปู่ตาจตุชัยเทวานะครับ ยังไม่เห็นเลยครับยังไม่เห็นตัวเลขเลย กำลังทำอยู่นะครับ ยังไม่เห็นตัวเลขขึ้นเดี๋ยวให้เขาทำก่อน แล้วเราจะได้ช่วงบ่ายนะครับก็จะทำพิธี ขอนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ ก็เดี๋ยวถ้าได้ยังไงผมจะเอาลงในเฟซนะครับ ติดตามกันนะครับ ครับช่วงนี้ก็ขอยุติการถ่ายทอดสดไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่า รู้สึกว่า ฝนฟ้าจะมืดครึ้มมาแล้วก็ปล่อยให้ช่างเขาได้ทำงานกันนะครับ
ไอตัวนั่นให้มันนั่งอยู่ติดเหลี่ยม
เอาฝั่ง